Oh, oh, my love for your body. Never find a love like me and I ไม่อยากเป็น
ท้องเสียขี้แตกกินน้ำเกลือแบบไหน นี่ หรืออันนี้ ท้องเสียเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยเสียน้ำและเกลือแร่ในทันที การออกกำลังกายนั้นเนี่ยร่างกายจะเสียน้ำตาลและน้ำเป็นหลัก หากท้องเสียขี้แตกแล้วทะลึ่งไปกินเกลือแร่สำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย ยิ่งขี้แตกท้องเสียหนักเข้าไปอีก เพราะเครื่องดื่มเกลือแร่นี้จะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลัก น้ำตาลจะดูดซึมเข้าสู่ลำไส้ทำให้ลำไส้บีบตัว ท้องเสียขี้แตกหนักเข้าไปอีกนะ
ไม่ย้ายไม่ดูถูก รับเคยคนนี้ไว้เป็นลูก จะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่
แล้วสไปร์ใส่เกลือล่ะ แก้ท้องเสียได้ไหม โอ้โหหนักเข้าไปอีกนะ นี่น้ำตาลก็เยอะ แถมอัดแก๊สเข้าไปอีก โอ้โห จะปวดท้อง ท้องอืดมากกว่าเดิมอีกนะ แถมยังจะขี้แตกหนักมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นไม่ควรเก็บ ขี้แตกกินอันนี้ ผงเกลือแร่ โอ อาร์ เอส เท่านั้น หัวยุ่งไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โอ้ละนอน้องรอดีดีๆเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่หนีไปไกลตา พี่จะกลับมาหาอีกสองปี